มีคนยิงกันมึง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมเชิญชวนทุกท่านนะครับมาถอดบทเรียนนะครับจากการที่เราเห็นข่าวครับ เยาวชนนะครับอายุ สิบสี่ ปีครับ ก่อเหตุยิงนะครับที่สยามพารากอนนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับสามคนแล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ ในมุมมองของผู้นำยุคใหม่นะครับที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่าง รวดเร็วมีประสิทธิภาพนะครับ และได้ผลลัพธ์นะครับอย่างที่เราต้องการ กับข่าวนี้นะครับขอให้ผู้นำยุคใหม่ทุกคนนะครับ ร่วมแสดงความเสียใจครับกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับและขณะเดียวกันนะครับให้ ชวนคิดชวนคุยครับว่า เหตุการณ์นี้นะครับสอนอะไรเราบ้าง เราจะร่วมกันถอดบทเรียนนี้นะครับ เอาไปใช้ต่อยังไงได้บ้างนะครับโดยผมจะชวนคิดชวนคุยนะครับแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกครับกลุ่มผู้ปกครองนะครับกลุ่มที่สองครับกลุ่ม ในฐานะที่เราครับ เป็นคนที่ไปเที่ยวตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับข่าวนี้สอนอะไรเรานะครับและกลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มผู้มีอำนาจของรัฐบาลนะครับ เรื่องนี้ข่าวนี้นะครับให้บทเรียนอะไร นะครับแล้วเราจะก้าวต่อไปกันยังไงนะครับมาคุยเรื่องกลุ่มแรกก่อนนะครับในกลุ่มที่เป็นผู้ปกครองนะครับ เราสังเกตนะครับถามตัวเองครับว่า เยาวชนหรือเด็กนะครับที่อยู่ในการปกครองดูแลของเราครับ เหตุการณ์นี้ได้สอนอะไรเราบ้าง ลูกเรานะครับ เยาวชนที่เราดูแลครับ อะไรจะทำให้เขาเกิดความเครียด จน เป็นเหตุให้ ทำสิ่งรุนแรงต่างๆได้ ลองวิเคราะห์ดูครับว่าณปัจจุบันมีหรือเปล่านะครับถ้ามีนะครับผมชวนถามตัวเองต่อครับว่า เราจะมีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหานะครับรับมือกับสิ่งที่กดดันความเครียดของเด็กๆได้อย่างไรบ้างนะครับ เคล็ดลับที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ทราบครับว่า สิ่งสำคัญสูงสุดคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้กับเยาวชนหรือเด็กที่อยู่ในการปกครองของเรา ให้เขารู้สึกปลอดภัยคุยกับเราได้ทุกเรื่องนะครับ การที่เราจะทำให้เขารู้สึกปลอดภัย สิ่งสำคัญสูงสุดนะครับ อีกหนึ่งประการนะครับ ก็คือการรับฟัง เปิดใจรับฟังนะครับ ให้ เกิดการสื่อสารนะครับ เมื่อรับฟังนะครับ ก็จะเกิดการเข้าอกเข้าใจนะครับ เมื่อเข้าอกเข้าใจนะครับ รู้ถึง ความเครียดต่างๆของเด็กๆนะครับ ผู้ปกครองนะครับ ก็สามารถให้คำแนะนำโดยใช้ประสบการณ์นะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ หรือ ปรึกษานะครับ คนที่มีความชำนาญในเรื่องต่างๆ เพื่อเป็นเพื่อนคู่คิดนะครับ ให้บุตรหลานของเรานะครับ ก้าวข้ามความกดดัน ก้าวข้ามความเครียดต่างๆนะครับ หรือ เมื่อเราปรึกษาแล้ว ผลลัพธ์ ไม่เป็นที่น่าพอใจ เด็กก็ยังมีความเครียดอยู่นะครับ เราควรจะปรึกษานะครับ คุณหมอนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะครับ ทางด้าน เกี่ยวกับ จิตวิทยานะครับ หรือคุณหมอด้านต่างๆนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับ การบทเรียนนี้นะครับ เราได้เรียนรู้อะไรนะครับ ในฐานะของการเป็นผู้ปกครอง นะครับ มุมที่สองครับ ในฐานะที่เราเป็นคนทั่วไปนะครับ ที่จะเดินเที่ยวช้อปปิ้งตามห้างต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ครั้งนี้สอนอะไรเรา บอกอะไรเรานะครับ เมื่อมีเหตุนะครับยิงกันนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมชวนทุกท่านถอดบทเรียนคือ หนึ่ง ให้ทุกคนมีสติ นะครับ มีสติอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ และถามตัวเองว่าณตอนนั้นถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เราจะทำอะไรได้ดีที่สุด อย่างเช่นเราอยู่ใกล้ทางออก ขอให้เรารีบ ออกจากห้าง สอง ถ้าเราไม่อยู่ใกล้ทางออก หาที่ซ่อนเร็วที่สุด ซึ่งเราเห็นตัวอย่างจากคนนะครับ หลายคนจากเหตุการณ์นี้ที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์ นะครับ และเงียบความเงียบ ชื่นชมร้านต่างๆในห้างด้วยครับ เพราะว่ามีการ ดับไฟยินดีให้ลูกค้าครับเข้าไป หลบตัวในในในร้านของเขาพร้อมถึงเสิร์ฟน้ำด้วยนะครับอันนี้ชื่นชมนะครับคนที่ที่ที่ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ และกลุ่มที่สามครับในกลุ่มของผู้มีอำนาจของรัฐบาลนะครับ ก็ชวนคิดอย่างนี้ครับว่าเหตุการณ์นี้นะครับได้สอนอะไรได้บอกอะไรเขาบ้างนะครับเพื่อ ป้องกันปัญหาอย่างนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ ระเบียบกฎหมายนะครับที่ดูแลเด็กและเยาวชนนะครับถ้าดีอยู่แล้วนะครับ เราไม่ว่าแต่ถ้า แสดงณปัจจุบันผลที่เราเห็นเนาะ มีคนก่อเหตุ ถ้าท่านเป็นผู้มีอำนาจในรัฐบาล ท่าน จะรับมือนะครับกับเหตุการณ์นี้ยังไง เพื่อให้เกิดความสงบสุขและความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือ ผู้ที่อาจ จะถูกกระทำนะครับ ในอนาคตนะครับไม่ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกอันนี้ผมฝากไปถึงรัฐบาลแล้วกันนะครับ ก็ขอ เชิญทุกท่านนะครับ ร่วม คิดร่วมแชร์นะครับความคิดเห็นของท่านนะครับโดยการกดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาฟังนะครับการวิเคราะห์นะครับ เรื่องต่างๆนะครับในรูปแบบของผู้นำยุคใหม่ซึ่งจะทำให้ทุกท่านนะครับสามารถรับมือนะครับกับเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเราคาดเดาผลลัพธ์ได้ยากเราจะมีวิธีการปรับความคิดเรายังไงรับมือยังไงเรื่องที่ผ่านมาได้บอกอะไรเราได้สอนอะไรเราแล้วเราจะใช้มันนะครับในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับต่อไปยังไงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ฟังเคล็ดลับดีๆนะครับในคลิปต่อไป ครับสวัสดีครับ